อ้าวครับ สวัสดีครับ มาเจอกันนะครับ ตามที่ได้แจ้งไว้นะครับนะว่า อ่าเดี๋ยวสักประมาณสามบ่ายสามนะครับ ผมจะไลฟ์สดนะครับ อ่าตอบคำถามนะครับนะกรณีที่ อ่ามีเพื่อนถามมานะครับ มีเพื่อนถามมาว่านะครับ อ่ากรณีของโรงเรียนสังกัดสพฐนะครับ จะก่อสร้างอาคารนะครับ อาคารเรียนเนี่ย จะต้องขอรับ นะครับใบอนุญาตก่อสร้างจากอปทก่อนหรือไม่นะครับนะก็อย่างที่เราทราบนะครับว่า องค์กรปกครองท้องถิ่นหรืออปทนะครับเขามีหน้าที่ที่จะต้องควบคุมการก่อสร้างตามพรบควบคุมอาคารนะครับ ไม่ใช่ควบคุมงานนะควบคุมการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือว่ากรณีของโรงเรียนของสพฐนะครับ โรงเรียนของสพฐเนี่ยนะครับนะ นะครับจะสร้างอาคารเรียนนะครับนะจะต้องขออนุญาตก่อสร้างหรือไม่นะครับ ขออนุญาตต่ออปทนั่นเอง อ่าเดี๋ยวก็จะพาไปอธิบายนะครับ ว่าจะต้องขออนุญาตหรือไม่นะครับนะส่วนประเด็นที่สองนะครับ กรณีโรงเรียนเมื่อกี้แหละครับ นะครับ จะขอช่างอปทไปคุมงาน ก่อสร้างจะต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างไรนะครับ ต้องจ่ายหรือไม่จ่ายอย่างไร ใครเป็นคนจ่าย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับนะก็จริงๆแล้วหลายท่านก็ คงจะทราบนะครับ แต่สำหรับเพื่อนที่ไม่ทราบก็มาติดตามกันนะครับ เอาประเด็นแรกก่อนนะครับว่าโรงเรียนสพฐนะครับ จะสร้างอาคารเรียนนะครับ จะต้องขออนุญาตก่อสร้างอาคาร ต่อท้องถิ่นหรือไม่นะครับนะนะครับนะโรงเรียนจะต้องขออนุญาตก่อสร้างอาคารหรือไม่ นะครับ ทีนี้เราไปดูครับ ไปดูว่าโดยทั่วไปก่อนนะ โดยทั่วไปก่อนครับ ดูที่นี่โดยทั่วไป อ่าโดยทั่วไปครับกฎกระทรวงฉบับที่สิบนะครับนะครับ การที่เราจะก่อสร้างสิ่งก่อสร้างนะครับนะ นะครับ ผู้ใดประสงค์จะขอรับใบอนุญาตนะครับ ก็คือจะขอรับอนุญาตนั่นเองก็จะต้องยื่น แบบแปลนแผนผังแบบแปลนนะครับ รายการประกอบแบบนะครับ ต่อนะครับท้องถิ่นนั่นเองนะครับ อย่างน้อยห้าชุดนะ นะครับห้าชุดห้าถึงเจ็ดชุดนะครับ ก็แล้วแต่ว่าการใช้งานนะครับ ทีนี้นะครับ ประเด็นก็คือโรงเรียนเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐต้องขออนุญาตหรือไม่ เราก็ต้องไปดูกฎกระทรวงอีกฉบับนะครับ อันนี้เป็นฉบับที่สิบนะครับ เป็นเรื่องของการขออนุญาต ทีนี้มันมีกฎกระทรวงอีกฉบับหนึ่งครับ เป็นกฎกระทรวงตามกฎหมายควบคุมอาคารนี่แหละครับนะออกตอนปีห้าสิบครับ นะครับ เรียกว่ากฎกระทรวงว่าด้วยการผ่อนผัน นะครับ ยกเว้นผ่อนผันหรือกำหนดเงื่อนไขในการปฏิบัติตามกฎหมาย ว่าด้วยการควบคุมอาคารครับ ทีนี้มาดูครับนะ ทีนี้ในกฎกระทรวงฉบับนี้ครับ ก็ให้ยกเลิกกฎกระทรวงฉบับที่เก้าแล้วก็กฎกระทรวงฉบับที่สิบสี่นะครับนะ นะครับ แล้วก็ข้อสองนะครับ กำหนดว่าให้อาคารต่อไปนี้ครับ ได้รับการยกเว้นครับ ไม่ต้องขออนุญาต ทีนี้คำว่าได้รับการยกเว้นไม่ต้องขออนุญาตท่านต้องทำความเข้าใจได้นะครับมันไม่ใช่ว่าอาคารเหล่านี้ไม่ทำตามกฎหมายนะครับเพียงแต่ได้รับการยกเว้นเท่านั้นเองว่าไม่ต้องยื่นขออนุญาตแต่ท้องถิ่นนะครับนะนะครับไม่ต้องยื่นขออนุญาตนะครับแต่ยังมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือกฎหมายควบคุมอาคารกฎหมายสถาปนิกกฎหมายวิศวกรนะครับเป็นต้นนะครับอ่ะทีนี้มาดูนะครับอาคารดังต่อไปนี้นะครับไม่ต้องขออนุญาตนะครับได้รับการยกเว้นไม่ต้องขออนุญาต ยกเว้นไม่ต้องขออนุญาตนะครับนะทีนี้เราก็มาดูต่ออีกนะครับนะ อาคารของกระทรวงทบวงกรมที่ใช้เพื่อประโยชน์ในเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยแน่นอนครับนะครับอันนี้ก็จะเข้าเงื่อนไขของโรงเรียนซึ่งสังกัดสพฐนั่นเองนะครับได้รับการยกเว้นครับไม่ต้องขออนุญาตนะครับนะผมอยากให้ท่านสังเกตสิ่งนี้อย่างนะครับ อาโบราณสถานวัดวาอารามหรืออาคารต่างๆเพื่อใช้เพื่อการศาสนาซึ่งมีการควบคุมการก่อสร้างไว้แล้วโดยเฉพาะนะครับก็คือวัดนั่นเองหมายถึงวัดนะผมขออนุญาตสอดแทรกให้นะครับ สำหรับวัดนะครับไม่ได้รับการยกเว้นทำไมครับทั้งที่เขาเขียนว่าได้รับการยกเว้นเงื่อนไขของการยกเว้นของวัดนะครับอาคารทางศาสนาจะต้องมีกฎหมายควบคุมการก่อสร้างไว้แล้วโดยเฉพาะแต่ปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายที่พูดถึงนะครับเพราะนั้นเนี่ย ถึงจะเขียนว่าได้รับการยกเว้นแต่มีเงื่อนไขก็คือจะต้องมีกฎหมายควบคุมการก่อสร้างไว้แล้วโดยเฉพาะเมื่อไม่มีก็ต้องวัดก็ต้องขออนุญาตก่อสร้างนะครับนะ ดูตัวอย่างวัดธรรมกายตอนที่รัฐบาลท่านนายกประยุทธ์นะครับดำเนินคดีกับวัดธรรมกายนะครับก็โอเคนะครับทีนี้เราเห็นแล้วว่าตอนนี้ครับโรงเรียนได้รับการยกเว้นไม่ต้องขออนุญาตแต่ทีนี้มาดูครับ มาดูในวรรคที่สองนะครับ ผู้ดำเนินการเกี่ยวกับอาคารตามวรรคหนึ่งนะครับ จะต้องส่งแผนผังบริเวณแบบแปลนและรายการประกอบแบบแปลนที่ถูกต้องนะครับและเป็นไปตามกฎกระทรวงข้อบัญญัติท้องถิ่นนะครับหรือประกาศรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยซึ่งออกตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารนั่นเองจำนวนสองชุด เพราะฉะนั้นโรงเรียนสพฐจะต้องยื่นแบบก่อสร้างนะครับ นะครับยื่นแบบส่งเขาใช้คำว่าส่งขอโทษนะครับต้องส่ง ขอใช้คำว่าส่งนะเปลี่ยนนะไม่ใช่ยื่นแบบนะครับต้องส่งแผนผังบริเวณแบบแปลนจำนวนสองชุดนะครับกำหนดไว้เลยว่าสองชุดไม่ได้ใช้คำว่าอย่างน้อยนะครับสองชุดให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับก่อนทำการก่อสร้าง ดัดแปลงหรือถอนหรือเคลื่อนย้ายอาคารไม่น้อยกว่าไม่น้อยกว่าสามสิบวันหมายความว่าก่อนก่อสร้างสามสิบวันครับนะครับโรงเรียนจะต้องยื่นแบบแปลน ให้กับนะครับส่งครับส่งส่งให้กับอปท นะครับในพื้นที่ที่โรงเรียนตั้งอยู่นะครับเพื่อเพื่อทำอะไรอ่ามาดูต่อครับ อ่ามาดูครับ ความในวรรคสองเขาบอกว่าไม่ให้ใช้บังคับแก่อาคารตรงนี้อันนี้ผมขอละไปนะครับอ่าทีนี้มาดูข้อสามครับ เมื่อท้องถิ่นเมื่อโรงเรียนส่งแบบแปลนให้ท้องถิ่นแล้วเมื่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ เจ้าพนักงานท้องถิ่นก็คือหมายถึงหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่เป็นอปทนั่นเองได้รับแผนผังแบบแปลนและรายการประกอบแบบแปลนตามข้อสองวรรคสองแล้วนะครับ ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นตรวจพิจารณาแบบแปลนนะครับแผนผังรายการประกอบแบบแปลนและเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการรักษาแนวอาคารนะครับ ตามถนนให้เป็นไปตามระเบียบระดับชั้นล่างของอาคารลักษณะสัมพันธ์ของระหว่างอาคารทาง ของอาคารกับทางถนนหรือที่สาธารณะนะครับที่ว่างอื่นๆนะครับหรืออาคารต่างเจ้าของหรือผู้ครอบครองนะครับและบริเวณที่ต้องห้ามสำหรับการกระทำสำหรับอาคารบางประเภทเช่นท้องถิ่นมีข้อกำหนดว่าในพื้นที่โซนนี้ครับสมมติผมสมมติให้เห็นภาพครับ เทศบาลออกข้อกำหนดว่าพื้นที่โซนนี้ครับห้ามสร้างอาคารสูงเกินสิบสองเมตรเป็นต้นนะครับหรือมีประกาศของกระทรวงมหาดไทยห้ามสร้างอาคารสูงเกินสิบสองเมตรแต่ปรากฏว่าศาลากลางจังหวัดสร้างมายื่นแบบมานะครับสมมติโรงเรียนยื่นแบบมาสิบห้าเมตรไม่ใช่ศาลากลางจังหวัดผมกำลังยกตัวอย่างตามคำถามก็คือโรงเรียนนั่นเองโรงเรียนยื่นมาสิบห้าเมตรอันนี้ไม่ได้ครับนะก็คือต้องตรวจนะครับนะและบริเวณที่ต้องห้ามกระทำสำหรับอาคารบางประเภทนะครับบางชนิดหรือบางประเภทและนะครับเมื่อตรวจแล้วนะครับให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับแจ้งให้ผู้ดำเนินการทราบภายในสิบห้าวัน แจ้งให้ผู้ดำเนินการทราบภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับนะครับแบบแปลนแผนผังและรายการประกอบแบบสรุปครับ โรงเรียนจะต้องยื่นแบบแปลนมานะครับโรงเรียนต้องยื่นแบบแปลนมานะครับ นะครับล่วงหน้าเนี่ยครับยื่นมาล่วงหน้าก่อนก่อสร้างเนี่ยไม่น้อยกว่าสามสิบวันนะครับสรุปให้นะครับนะ ยื่นนะครับขอโทษครับเมื่อกี้เขาใช้คำว่าส่ง ส่งมาให้อปทครับส่งมาให้อปทเพื่อตรวจนะครับนะตรวจไม่น้อยกว่าสามสิบวันก่อนก่อสร้างนะครับ และอปทมีเวลานะครับสิบห้าวันนะครับ เมื่อเขายื่นมาสิบห้าวันต้องตรวจให้เสร็จแล้วก็ต้องทำไมครับแจ้งถ้าจำเป็นจะต้องแก้ไขปรับปรุงก็แจ้งให้แก้ไขปรับปรุงนะครับแจ้งแก้ไขปรับปรุงนะครับนะโอเคนะครับอันนี้ท่านก็จะเห็นนะครับทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจครับเรามาพิจารณาตรงนี้หน่อยครับเรามาลงลึกกันหน่อย สิ่งที่นะครับ โรงเรียนจะต้องส่งให้กับโรงเรียนจะต้องส่งให้กับ อปทก็คือนะครับส่งแบบแปลนแผนผังตามที่บอกแล้วนะครับแต่ท้องถิ่นตรวจอะไรบ้างครับเขาบอกให้ท้องถิ่นนะครับพิจารณาตรวจพิจารณาผังบริเวณแบบแปลนเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการรักษาแนวอาคารนะครับ ตามถนนให้เป็นระเบียบระดับชั้นล่างของอาคารลักษณะความสัมพันธ์ของอาคารกับทางถนนหรือที่สาธารณะนะครับที่ว่างหรืออาคารต่างเจ้าของหรือต่างผู้ครอบครองและบริเวณที่ห้ามกระทำนะครับ สำหรับอาคารบางชนิดหรือบางประเภทนะครับแล้วแจ้งให้ทราบท่านจะเห็นว่าท่านจะเห็นว่า ย้ำว่าท่านจะเห็นว่าเขาไม่ให้ท่านเนี่ยครับไปตรวจเรื่องอื่นครับ ไม่ให้ท่านไปตรวจเรื่องของรายการคำนวณไม่ให้ท่านไปตรวจเรื่องอื่นครับเพราะนั้นอาคารของหลวงยื่นมาไม่ต้องไปตรวจรายการคำนวณแต่ถามว่าอาคารของหลวงต้องทำตามกฎหมายไหมต้องทำครับแต่เขาให้เครดิตว่าอาคารของหลวงเพราะนั้นหลวงย่อมรู้กฎหมายอยู่แล้วย่อมออกแบบย่อมดีไซน์มาถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วทั้งกฎหมายวิชาชีพและกฎหมายอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอาคารของหลวง สมมติเทศบาลได้รับ การส่งหนังสือส่งแบบแปลนจากโรงเรียนเทศบาลก็ตรวจแค่ว่าระยะเว้นระยะห่างนะครับเส้นทางระยะห่างจากอาคารอื่นตามข้อกำหนดเช่นตามกฎกระทรวงฉบับห้าสิบห้าถูกต้องหรือเปล่านะครับแต่นะครับไม่ต้องไปลงลึกเรื่องวิศวกรรมไม่ต้องไปลงลึกนะครับเคยมีพี่คนหนึ่งถามมาครับนะถามมาจากภาคใต้นะครับว่า อาคารของหลวงอาคารของโรงเรียนนะครับถามลักษณะใกล้เคียงกันจำเป็นไหมที่เทศบาลจะต้องขอให้ส่งนะครับผู้ควบคุมงานมาไม่จำเป็นครับเพราะกระบวนการจัดจ้างก่อสร้างของหลวงมันมีอยู่แล้วเราไม่จำเป็นนะครับและท่านจะสังเกตว่านะครับถึงแม้จะเข้าวิศวกรรมควบคุมเราก็ไม่ต้องไปตรวจครับไม่ต้องไปตรวจแม้แต่รายการคำนวณไม่ต้องไปตรวจอะไรของเขาครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรวจแค่ระยะตามข้อสองนั่นเองนะครับนี่คือข้อสามนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่กฎหมายกำหนดให้เราตรวจนะครับอ่าโอเคนะครับเรารู้แล้วล่ะว่าตอนนี้นะครับนะเขากำหนดว่านะครับโรงเรียนต้องส่งให้กับท้องถิ่นเพื่อตรวจนะครับท้องถิ่นก็มีเวลาสิบห้าวันเพื่อตรวจทีนี้มาดูครับมาดูวรรคต่อไปหน่อยครับ ในกรณีเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ พิจารณาแล้วเห็นว่าแผนผังบริเวณแบบแปลนหรือรายการประกอบแบบไม่ถูกต้องนะครับตามกฎกระทรวงตามข้อบัญญัติท้องถิ่นหรือตามประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งออกตามพรบงานให้ดำเนินการนะครับแก้ไขนะครับนะครับให้ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงแผนผังบริเวณนะครับหรือแบบแปลนนะครับตามที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นเสนอก็คือถ้าโรงเรียนได้รับการแจ้งจากอบตเทศบาลว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องแก้นะครับนะครับนะ อาคารต้องขยับไปอีกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นหมายความว่าโรงเรียนก็ต้องดำเนินการแก้ตามที่ท้องถิ่นแจ้งนะครับนะหรือเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างไปแล้วขออีกรอบนะครับ นะครับสมมุติว่านะครับความสูงอาคารนะครับสิบห้าเมตรอันนี้ที่โรงเรียนขอส่งมาครับสิบห้าเมตรแต่ปรากฏว่าในพื้นที่ของเทศบาลนี้ครับมันมีนะครับอาจจะเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยครับนะครับบอกว่าห้ามสร้างอาคารสูงเกินสิบสองเมตรนะครับสมมตินะครับ นะครับอันนี้เป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยบอกห้ามสร้างอาคารสูงเกินสิบสองเมตร ท้องถิ่นก็ต้องแจ้งกลับไปที่โรงเรียนครับว่านะครับอาคารของคุณเนี่ยครับมันสร้างมาถึงสิบห้าเมตรเพราะนั้นเนี่ยในพื้นที่ของอบตนะครับในพื้นที่ของเทศบาลเนี่ยห้ามสร้างอาคารสูงสิบสองเมตรคุณก็ต้องไปแก้เขาให้แก้โดยไม่ชักช้านะครับอันนี้ให้เข้าใจนะครับว่าโรงเรียนมีหน้าที่นะครับที่จะต้องอ่ามีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการนะครับอ่า อ๋อโอเคนะครับพอดีผมไม่เห็นว่ามีใครดูอยู่หรือเปล่ากลัวว่าข้อความมันไม่ออกไปน่าจะออกไปตามปกตินะครับหรือว่าท่านกำลังยุ่งอยู่นะอ่าเดี๋ยวขอดูเช็คแป๊บนะครับนิดหนึ่งว่ามันถ่ายทอดสดอยู่หรือเปล่านะไม่ใช่นั่งพูดอยู่คนเดียวนะ อ่าโอเคนะครับอ่าอ่าโอเคมีเพื่อนดูอยู่ห้าสิบห้าคนเพียงแต่ในนี้มันไม่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับเอาทีนี้มาดูต่อ นะครับก็สำหรับเพื่อนที่ไม่ได้ติดตามตอนนี้ก็ดูทีหลังได้นะครับดูทีหลังได้อ่าตอนนี้ท่านเข้าใจประเด็นแรกนะครับอ้าวโอเคนะครับ ขอพักเบรกนิดนะครับนะโฆษณาเสื้อให้ทีมงานหน่อยนะครับนะก็ตอนนี้ทีมงานน้องๆกำลังทำเสื้อขายนะครับเป็นเสื้อ อ่าลักษณะของเสื้อมอห้อมนะครับแต่เป็นมอห้อมแขนยาวมีสองแบบนะครับก็ฝากนะครับดูนะครับเดี๋ยวผมจะจริงๆลืมครับลืมนะถ้าลืมก็ขออนุญาตเขียนลิงก์หน่อยนะครับเผื่อท่านสนใจนะครับทักไปที่ ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอดโยธาไทยนะครับโยธา โยอ่า ไลน์ แอดโยธาไทยนะครับโยธาไทย ดอท คอม นะครับ โยธาไทยแล้วก็มี ดอท คอม ด้วยนะครับนะอ่าโอเคนะครับทักไปที่นี่นะครับน้องๆเขาจะมี ข้อมูลบอกท่านนะนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ใกล้จะถึงแล้วนะครับที่หาดใหญ่สัปดาห์หน้านะสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นราคากลางและค่าเคอันนี้ผมฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับนะ ฝากแจ้งเพื่อนๆด้วยเผื่อใครสนใจนะครับนะอบรมสามวันนะครับนะนะครับก็ทักไปที่ตัวของ ไลน์ แอดโยธาไทยเช่นกันนะครับนะตัวนี้นะครับนะแต่คนละอัดตัวนะครับเมื่อกี้ ดอท คอม อันนี้ไม่ ดอท คอม ต่อไปไปประเด็นของการควบคุมงานครับก็เป็นคนคนเดียวกันนี่แหละครับถามมาเรื่องของการควบคุมงานว่า โรงเรียนของสพฐจะขอตัว ช่างของอบตช่างเทศบาลเนี่ยไปช่วยควบคุมงานได้หรือไม่นะครับไปช่วยงานได้หรือไม่แล้วถ้าไปนะครับโรงเรียนจะต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างไรหรือเทศบาลเป็นคนจ่ายหรือโรงเรียนเป็นคนจ่ายนะครับแล้วจะจ่ายในอัตรายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับอ่าทีนี้ เรามาดูสิ่งนี้ก่อนครับมาดูความสำคัญตรงนี้ก่อน นะครับผมขอละเรื่องของ วิศวกรรมนะครับควบคุมกับสถาปัตยกรรมควบคุมนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่าแม้โรงเรียนจะนะครับไม่ต้องยื่นนะครับเรื่องของรายการคำนวณไม่ต้องยื่นเรื่องของอวิศวกรมานะครับแต่อาคารก็ต้องได้เรียกว่าต้องมีวิศวกรนะครับนะเซ็นมาในแบบนะครับต้องมีนะนะครับแต่ว่าไม่ต้องยื่นมาก็ได้นะครับหรือ ถ้าอบตเทศบาลอยากจะสบายใจอยากจะมาช่วยดูก็ขอไปก็คงไม่ผิดอะไรนะครับก็ขอเพิ่มนะครับส่งมาแต่ท่านไม่ต้องไปตรวจนะครับไม่ต้องไปตรวจก็ถือว่าเมื่อมีวิศวกรรับรองมาแล้วท่านก็ไม่ต้องไปตรวจอ่ะโอเคนะครับทีนี้มาดูครับอาคารเรียนเข้าวิศวกรรมควบคุมขอเกริ่นสักนิดแล้วกัน นะครับอาคารเรียนจะเข้าวิศวกรรมควบคุมเพราะเป็นอาคารสาธารณะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้เพื่อประโยชน์ในการชุมนุมคนได้โดยทั่วไปนะครับเช่นกิจกรรมเพื่อกิจกรรมทางการศึกษาเพราะฉะนั้นมันเป็นอาคารสาธารณะนะครับต้องใช้วิศวกรระดับ ระดับสามัญในการออกแบบนะครับและ ระดับภาคีในการควบคุมงานนะครับกรณีสูงไม่เกินแปดชั้นอ่ะโอเคนะครับย่อๆให้สั้นๆมาที่นี่มาเรื่องการคุมงานนะครับจำเป็นไหมต้องมีการคุมงานจำเป็นหรือไม่ครับมาดูครับการคุมงาน ผมกำลังชี้ให้ท่านเห็นความสำคัญของการควบคุมงานก่อสร้างนะครับ การควบคุมงานก่อสร้างสำคัญอย่างไรสำคัญสิครับนะเรากำลังจะสร้างอาคารเรียนเรากำลังจะสร้างสิ่งก่อสร้างของภาครัฐนะครับ มันมีความสำคัญอย่างไรครับเราต้องการให้ได้งานก่อสร้างที่มีคุณภาพครับมีผู้ที่มีความรู้ด้านงานช่างด้านวิศวกรรมเข้าไปควบคุมงานก่อสร้าง กฎหมายจัดซื้อจัดจ้างครับมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ จึงได้กำหนดครับว่างานจ้างก่อสร้างที่มีขั้นตอนการดำเนินการเป็นระยะนะครับ จำเป็นต้องมีการควบคุมงานอย่างใกล้ชิด หรือมีเงื่อนไขการจ่ายเงินเป็นงวดตามความก้าวหน้า ให้มีผู้ควบคุมงานครับนะครับให้ผู้งานซึ่งแต่งตั้งโดยผู้มีอำนาจนะครับให้รับผิดชอบในการควบคุมงานก่อสร้างนั้นถามว่าโรงเรียนนะครับสร้างอาคารเรียนก็ต้องแต่งตั้งครับเพราะกฎหมายกำหนดบังคับไว้ ว่างานก่อสร้างที่มีการขั้นตอนการทำงานก่อสร้างเป็นระยะโรงเรียนก็ต้องตั้งผู้งาน ส่วนเรื่องของคุณสมบัติของผู้งานครับคุณสมบัติของผู้งาน และหน้าที่ของผู้งานนะครับเป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดคือรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนั่นเอง แล้วกฎหมายก็ยังเขียนเรื่องค่าตอบแทนครับค่าตอบแทนผู้งานก็เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังกำหนดครับเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของการควบคุมงานนะครับ สำคัญจนถึงขั้นต้องเขียนในกฎหมายว่างานก่อสร้างจะต้องมีการควบคุมงานและการควบคุมงานจะต้องจ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้งานไม่จ่ายไม่ได้ส่วนอันนี้ครับเป็นระเบียบที่ออกโดยรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนั่นเองนะครับ ระเบียบจัดซื้อจัดจ้างนะครับออกโดยรัฐมนตรีกระทรวงการคลังอ่าเราก็มาดูกันครับนะ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังขออนุญาตแป๊บนะครับขออนุญาตปิดโปรแกรมไปนิดหนึ่งแล้วก็เปิดกลับมาใหม่นะครับพอดีเมื่อกี้มันเพี้ยนนิดหนึ่ง อ่านะครับอ่าพอดีผมจะได้จัดการมันได้ถูกต้องนะครับอ่า อ่าโอเคนะครับมันไม่ยอมเลื่อนอ่ามันมาแล้วเรียบร้อยแล้วอ่ามาครับมาดูระเบียบครับ ระเบียบในการกำหนดคุณสมบัติของผู้งานนะครับนะระเบียบในการกำหนดคุณสมบัติของผู้งานนะครับว่าเขากำหนดอย่างไรคุณสมบัติของผู้งานนะครับเขียนไว้ว่าอย่างไรมาดูครับ ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับเป็นระเบียบข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดของ นะครับระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับ ก็เขียนไว้ว่าในการก่อสร้างนะครับจะที่มีขั้นตอนการทำงานเป็นระยะจะต้องแต่งตั้งผู้งานนะครับคุณสมบัติครับดูที่นี่ต้องมีความรู้ความชำนาญด้านงานช่างเพราะฉะนั้นเราต้องการผู้งานครับที่มีความรู้ความชำนาญด้านงานช่างถ้าโรงเรียนไม่มีนะครับโรงเรียนทำยังไงผู้งานมาได้จากสองแหล่งครับ นะครับผู้งานมาได้จากสองแหล่งจริงๆมาสามเดี๋ยวผมค่อยลงรายละเอียดให้นะครับลงลึกให้แต่ตอนนี้ผมให้เห็นภาพก่อนหรือผมขออนุญาตเขียนภาพก่อนนะครับให้ท่านเห็นภาพท่านจะได้เข้าใจง่าย ผู้งานครับมาจากสองแหล่ง แหล่งแรกครับคนของหลวง คนของรัฐ แหล่งที่สองเอกชน นะครับนี่คือผู้ ควบคุมงานของรัฐครับอ่า เอกชนครับคนของรัฐครับแบ่งเป็นสองอีกครับ นะครับคนแรกนะครับ เมื่อกี้ผมสมมติกรณีของ สพฐคนแรกก็คือคนของสพฐเอง เช่นคุณครู นะครับหรือช่าง นะครับของสพฐ นะครับหรือยืมตัวหน่วยงานอื่นยืมมาเช่นยืมจากเทศบาลนะครับยืมเทศบาลมา อบตเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะเห็นว่า นี่คือคนของรัฐนะครับคนของหน่วยงานรัฐนั้นเองหรือยืมตัวมาเอกชนครับมาในลักษณะของการจ้างครับ จ้างคุมงานนะครับจ้างคุมงาน ถ้าขอตัวมาแต่งตั้งเฉยๆไม่ได้ครับต้องเป็นลักษณะของงานจ้างมาคุมงานก็จะมีลักษณะการจัดหาผู้ที่มารับจ้างคุมงานและสัญญาจ้างคุมงานแยกออกไปต่างหากนะครับไม่เกี่ยวกับในสัญญานี้เอาทีนี้มาดูต่อครับ มาดูที่นี่ นะครับมาดูที่ตัวของคุณสมบัติของผู้งานครับเมื่อกี้ให้ดูนิดนึงแล้ว คุณสมบัติของผู้งานนะครับต้องเป็นของหน่วยงานรัฐนั้นเองนะครับหน่วยงานของรัฐนั้นนะครับนะ ก็คือข้าราชการพนักงานพนักงานมหาลัยนะครับพนักงานของรัฐนะครับของหน่วยงานรัฐนั้นเองหรือหน่วยงานรัฐอื่นนะครับ นี่คือหนึ่งหน่วยงานรัฐเองสองหน่วยงานรัฐอื่นตามที่ได้ความยินยอมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตามที่ได้ความยินยอมเขียนไว้ชัดอยู่แล้วจากหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพราะฉะนั้นกรณีของโรงเรียนต้องการในช่างเทศบาลช่างอบตนะครับไปช่วยคุมงานก็ต้องทำหนังสือขอยืมตัวมาที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐยืมตัวมาที่นายกอบตนายกเทศมนตรีนะครับนั่นเองนะครับ ก็ต้องเข้าใจทีนี้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐก็ต้องยินดีให้ยืมตัวไปผมแนะนำแล้วนะครับในคลิปก่อนๆว่าการจะขอยืมตัวไปคนที่จะไปคุมงานนะครับควรยินยอมด้วยนะครับคนที่ไปคุมงานเพราะเขาต้องไปทำงานเขาต้องไปรับผิดชอบครับมีโอกาสพลาดมีโอกาสติดคุกเพราะนั้นเนี่ยต้องขอยืมตัวไปให้ถูกต้องนะครับนี่คือลักษณะของ การขอยืมตัวไปนะครับทีนี้ประเด็นต่อมาเรื่องของค่าตอบแทนนะครับเราก็จะมีหนังสือฉบับหนึ่งเราเรียกว่าหนังสือวแปดสิบห้านะครับอ่า เรามีวแปดสิบห้าครับวแปดสิบห้านะครับก็จะนะครับกำหนดว่านะครับอัตราค่าคุมงานก่อสร้างเท่ากับเท่าไหร่นะครับซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นก็คือตอนนี้นะครับเรามาดูครับสพฐ โรงเรียนนะครับขอใช้คำว่าโรงเรียนก็ได้ โรงเรียนนะครับขอยืมตัวไป นะครับโรงเรียนสังกัดสพฐนะครับสพฐ แล้วขอตัวช่างอปทไปนะครับ ยืมนะครับ มายืม หัวหน้าหน่วยงานของรัฐของอปทคือนายกนะครับจะต้องยินยอมนะครับแล้วก็ถามเจ้าตัวก็ด้วย ทีนี้ประเด็นก็คือ เวลาเบิกค่าตอบแทนเบิกจากใครแน่นอนครับใครล่ะครับมาขอยืมตัวไป ใครขอยืมตัวไปนะครับตัวหัวหน้าหน่วยงานของรัฐฝั่งของ โรงเรียนเช่นผอ.โรงเรียนนะครับก็จะต้องออกคำสั่งแต่งตั้งนะครับเพราะนั้นเมื่อเขาอนุญาตให้ยืมตัวไปฝ่ายนี้ก็ออกคำสั่งครับออกคำสั่งพอออกคำสั่งแต่งตั้งนะครับเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ยืมตัวไปช่วยราชการยืมตัวไปช่วยทำงานนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนจ่ายครับฝ่ายนี้ต้องเป็นคนจ่าย อ้าวต่อไปมาดูครับ ฝ่ายนี้ ขอยืมตัวแต่บอกว่าไม่มีจ่ายไม่มีเงินนะครับทำไง นะครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับแล้วอย่ามาว่าผมใจดำนะครับท่านไปดูเจตนาของกฎหมายเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะครับเจตนาของกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนครับว่าต้องมีผู้งานและต้องมีการ กำหนดคุณสมบัติและต้องมีค่าตอบแทนเพราะฉะนั้นคนที่มาคุมงานครับเขามาแล้วเขามีความเสี่ยงเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพลาด เขาต้องเสียค่าใช้จ่ายต่างๆแน่นอนครับถึงแม้ว่าระเบียบจะเขียนว่าการเดินทางไปราชการเบิกค่าตอบแทนเบิกเบิกค่าเดินทางไปราชการได้แต่อบตต้นสังกัดจะจ่ายเหรอครับในเมื่อคุณไปคุมงานให้กับโรงเรียนเพราะนั้นเนี่ยนี่คือตัวอย่างนะครับว่ายังไงเสียโรงเรียนต้องจ่ายครับถ้าผมเป็นช่างนะครับของอปทนี้นะครับ หรือผมเป็นนายกนะครับหรือผมเป็นปลัดผมต้องปกป้องสิทธิ์ของลูกน้องผมครับเพราะนั้นเนี่ยครับตั้งเงื่อนไขให้กับโรงเรียนเลยครับว่า จะต้องจ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้งานนะครับต้องจ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้งานนะครับนะนะครับทีนี้เดี๋ยวจ่ายในอัตราเท่าไหร่ตามอัตราของโรงเรียนหรือตามอัตราของอปทค่อยว่ากันนะครับนะครับค่อยว่ากันนะค่อยลงลึกกันไปอีกแต่ตอนนี้ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมเป็นนายกนะครับเงื่อนไขในการอนุญาตนะครับให้ยืมตัวไปช่วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องจ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้งานตามวแปดสิบห้าต้องกำหนดในเงื่อนไขครับคุยกันให้ชัดก่อนนะครับ นะครับและถ้าสมมติว่าช่างคนนี้ครับกับนายกพอจะ คุยกันได้แบบลูกพี่ลูกน้องแบบผู้บังคับบัญชาใต้บังคับบัญชาตามปกติก็ต้องคุยให้เข้าใจนะครับว่านายนะครับต้องช่วยรักษาสิทธิ์ผมด้วยนะครับไปคุมงานให้ไปแบกรับความเสี่ยงไปทุ่มเทเวลาให้เขาเนี่ยครับต้องมีค่าตอบแทนตามวแปดสิบห้าตามที่บอกนะครับอ่าโอเคนะครับประเด็นต่อมาเราจะจ่ายในอัตราของใคร ของโรงเรียนหรือของอปทอ่าเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าโรงเรียนเป็นคนออกคำสั่งโรงเรียนเป็นคนจ่ายครับ อันนี้โรงเรียนเป็นคนออกคำสั่งและก็เป็นคนจ่ายอันนี้อปทต้นสังกัดครับเขาไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ยืมตัวไปเฉยๆมันโรงเรียนเป็นคนจ่ายและก็จ่ายในอัตราของโรงเรียนหมายความว่าไงครับวแปดสิบห้านะครับมันให้สิทธิ์ ตามข้อหกและข้อเจ็ดครับวแปดสิบห้าให้สิทธิ์ตามข้อหกว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐสามารถครับ สามารถที่กำหนดอัตราให้เหมาะสมกับงบประมาณแต่ต้องจ่ายนะครับไม่ใช่ไม่จ่ายนะครับนะเมื่อเช้าเพิ่งโพสต์ไปเรื่อง นะครับผู้บังคับบัญชานะครับใช้อำนาจโดยมิชอบเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับการใช้อำนาจโดยไม่ชอบเขาให้จ่ายแต่ไม่จ่ายบอกว่าไม่มีตังค์ไม่ได้ครับคุณต้องไปสรรหาตังค์หามาจากไหนก็ไม่รู้แล้วครับมันก่อนก่อสร้างอาคารเรียนต้องรู้ด้วยว่านอกจากงบก่อสร้างแล้วคุณก็ต้องมีงบที่จะจ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้งานด้วยครับไม่ใช่อ้างว่าไม่จ่ายไม่จ่ายไม่ได้โอเคนะครับกลับมาที่นี่ กลับมาที่โรงเรียนข้อหกตามวแปดสิบห้าครับโรงเรียนสามารถที่จะกำหนดอัตราได้แต่นะครับต้องเป็นการกำหนดให้สอดคล้องกับวแปดสิบห้าและข้อเจ็ดครับการกำหนดอัตราที่แตกต่างไปจากวแปดสิบห้านะครับหรือการกำหนดเงื่อนไขที่แตกต่างจากไปจากวแปดสิบห้าต้องทำความตกลงกับกระทรวงการคลังเพราะนั้นเนี่ยท่านจะบอกว่าไม่จ่ายไม่ได้หรือจะไปกำหนดว่าจ่ายแค่สามสิบวันไม่ได้จ่ายวันเว้นวันไม่ได้ต้องจ่ายทุกวันที่ตัวผู้งานนะครับซึ่งก็เป็นช่างของอปทไปปฏิบัติหน้าที่ก็คือไปควบคุมงานก่อสร้างตามเงื่อนไขของวแปดสิบห้าก็คือจ่ายเฉพาะวันที่ออกปฏิบัติงานนั่นเองเพราะฉะนั้นสมมติว่าช่างอปทคนนี้ครับ มีหน้าที่ของตัวเองยุ่งอยู่แล้วแล้วไปคุมงานให้โรงเรียนแค่สัปดาห์ละสี่วันนะครับออกปฏิบัติงานแค่สัปดาห์สี่วันมันก็เบิกได้แค่สัปดาห์ละสี่วันนะครับหรือวันไหนไม่ไปไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ เบิกตามจำนวนวันตามสัญญานะครับเบิกเฉพาะวแปดสิบห้านะครับก็คือเบิกเฉพาะตามเงื่อนไขของข้อสี่ของวแปดสิบห้านะครับเบิกเฉพาะวันที่ออกปฏิบัติหน้าที่นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมอธิบายน่าจะครบทุกแง่ทุกมุมแล้วนะครับนะ ก็โอเคนะครับตอนนี้น่าจะจบแล้วนะครับนะนะครับอย่าลืมนะครับผมสรุปให้อีกทีหนึ่งว่านะครับอาคารเรียนของสพฐ เข้าเงื่อนไขยกเว้นครับที่ไม่ต้องขออนุญาตแต่จะต้องส่งแบบแปลนแผนผังให้กับอปทเพื่อตรวจสอบนะครับอปทตรวจเฉพาะเรื่องของระยะต่างๆนานานะครับไม่ต้องไปตรวจรายการคำนวณไม่ต้องไปตรวจฟังชงฟังก์ชันอะไรของเขาครับตรวจเฉพาะกฎกระทรวงกำหนดไว้นะครับนะเช่นกฎกระทรวงกำหนดไว้หรือมีประกาศรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยกำหนดไว้ว่าอาคารห้ามสูงเกินสิบสองเมตรถ้าโรงเรียนเขียนมาสิบห้าเมตรก็ต้องไปแก้ครับโดยไม่ชักช้าอปทมีเวลาเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าสิบห้าวันครับที่จะต้องตรวจให้เสร็จนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้รับจากโรงเรียนก็รีบครับแต่สมมติว่าไม่ทันจริงๆก็ทำหนังสือแจ้งเขานะครับว่าขอขยายระยะเวลาการตรวจสอบแบบแปลนตามที่โรงเรียนส่งมาก็ว่าไปนะครับและอาคารเรียนเป็นอาคารสาธารณะนะครับต้องใช้วิศวกรระดับสามัญวิศวกรในการออกแบบและภาคีในการควบคุมงานก่อสร้างนะครับนะต้องเข้าใจนะครับนะส่วนสถาปนิกก็ขึ้นอยู่กับความสูงเสาความยะความสูงเสากับตัวของพื้นที่โรงเรียนอาคารเรียนหลังนั้นนะครับไม่ใช่ความสูงเสาพูดผิดขอโทษด้วยครับความสูงอาคารนะครับถ้าถึงสิบห้าเมตรก็ถือว่าเป็นกรณีที่ต้องใช้ สถาปนิกระดับสามัญนะครับเกินสิบห้าเมตรไม่ใช่ไม่ถึงไม่ไม่ถึงสิบห้าเมตรนะครับเกินสิบห้าเมตรและถ้ากรณีของพื้นที่ของอาคารเรียนนะครับเกิน หนึ่งพัน ตารางเมตรก็ต้องใช้สถาปนิกระดับสามัญทั้งออกแบบและคุมงานโอเคนะครับส่วนการคุมงานสรุปให้ว่าเป็นกฎหมายเพราะนั้นนะครับเป็นกฎหมายแล้วการจ่ายค่าตอบแทนก็เขียนไว้เป็นกฎหมายการปฏิเสธการจ่ายค่าตอบแทนผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายระวังจะผิดกฎหมายอาญาหนึ่งห้าเจ็ดประกอบกับมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบของพรบจัดซื้อจ้างนะครับฐานละเว้นนะครับก็โอเคนะครับส่วนคุณสมบัติของผู้งานต้องเป็นช่างเมื่อกี้บอกไปแล้วเพราะฉะนั้นยืมตัวจากหน่วยงานอื่นได้แต่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐต้องยินยอมนะครับและต้องจ่ายค่าตอบแทนให้เขาเลทการจ่ายค่าตอบแทนเป็นไปตามของโรงเรียนนะครับแต่โรงเรียนก็ต้องกำหนดเลทให้เหมาะสมนะครับไม่ใช่กำหนดเลทมาน้อยนิดเดียวไม่มีใครอยากไปทำงานให้ท่านนะครับและต้องเข้าใจว่าคนที่ไปเป็นผู้งานนะครับเขาต้องเสียสละเขาต้องเสี่ยงนะครับนะและเจตนาที่กฎหมายต้องจ่ายเงินค่าตอบแทนเพื่อสิ่งนี้ครับเพื่อให้ได้งานก่อสร้างที่มีคุณภาพนั่นเองนะครับก็โอเคนะครับ สรุปสั้นๆให้ท่านฟังด้วยแล้วนะครับสำหรับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาทีหลังนะครับก็ขอบคุณทุกท่านเหมือนเดิมครับที่ติดตามนะครับวันนี้คงไม่ได้ไลฟ์สดช่วงค่ำนะครับแม้ว่าอาจจะมีประเด็นนะครับแต่ว่าขอตัวนะครับว่าวันนี้ว่าอาจจะไปร่วมชุมนุมกับนักศึกษาหน่อยนะครับก็กำลังหาชุดนักศึกษาอยู่นะถ้าใครมีเอาไม่ยืมก็โอเคนะครับโอเคครับลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ